เรื่องจริง Bitcoin Pizza Day สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ ผ่านทางรายการ Cryptotalk นะครับ ทุกวันเวลา 8 โมงเช้านะครับ แล้วก็ขอต้อนรับน้องใหม่หน้าใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะฮะที่ผมกำลังอัดคลิปเนี่ยก็คือวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นวันที่มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนะของกทมนะครับ ก็ลุ้นๆกันไปนะไม่ต้องเดาหรอกว่าใครได้ก็น่าจะพอรู้แหละนะครับพรุ่งนี้ก็รู้กันละนะ แล้วก็วันนี้ฮะมันมีอะไรที่มัน เกิดปรากฏการณ์พิเศษคือเขียวกันทั้งกระดานเลยนะฮะของ Cryptocurrency เนี่ยนะครับเขียวหมดเลยนะโดยเฉพาะ ลูน่านี่บวกกระจายนะครับแปลกดีนะฮะแปลกดีมา 22 พฤษภาคมมันสำคัญอย่างไรนะครับมันเป็นวัน Bitcoin Pizza Day ครับเรามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าฮะ7ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับวัน Bitcoin Pizza Day ครับ22 พฤษภาคมครับเป็นที่รู้จักกันว่ามันเป็นวัน Bitcoin Pizza Day นะฮะซึ่งเมื่อปี 2010 นะฮะก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย12 ปีที่แล้ว 12-13 ปีที่แล้วนะครับเป็นวันที่มีการซื้อของด้วย Cryptocurrency เป็นครั้งแรกนะครับคือเรื่องราวเนี่ยมันมีประมาณนี้ฮะก็คือเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมนะฮะปี 2010 นะครับบิตคอยน์ส่วนใหญ่เนี่ยมีการใช้จ่ายกันแบบ peer to peer นะแล้วก็ใช้ในการซื้อขายขนาดเล็กครับนายลัสโซฮาเยสนะครับนักพัฒนาแล้วก็นักขุดในยุคแรกๆเนี่ยต้องบอกมันคือยุคแรกเริ่มนะมีความคิดที่จะผลักดันบิตคอยน์ครับให้ใช้งานกันมากขึ้นโดยเขาเนี่ยบอกว่าเขาเต็มใจแล้วก็พร้อมที่จะจ่าย 10,000 BTC ครับ 10,000 บิตคอยน์ฮะสำหรับพิซซ่า 2 ถาดครับหากมีคนเต็มใจที่จะรับมันนะครับก็ผู้ใช้ Bitcoin ฮะนายเจเรมี่ฮะหรือว่าเจอคอสนะครับ ยอมรับข้อตกลงนี้ฮะ จะได้ซื้อพิซซ่าของปาปาจอน2ถาดนะฮะให้ไปส่งที่บ้านของนายฮันเยสนะครับประวัติศาสตร์นี้ถูกสร้างขึ้นแต่ข้อเท็จจริงบางอย่างได้หายไปตามกาลเวลานะครับก็เพื่อเป็นเกียรตินะแก่วันครบรอบ 12 ปีนะฮะของ Bitcoin Pizza Day ฮะก็เลยได้รวบรวมเอาข้อเท็จจริงนะฮะที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเนี่ยเกี่ยวกับวันสำคัญของ Bitcoin มาฝากกันนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่า หากเราอ้างอิงราคา Bitcoin นะฮะที่เคยพุ่งไปแต่จุด all time high นะครับที่ 68,000 ดอลลาร์เมื่อปีที่ผ่านมานะครับพิซซ่าทั้ง2ถาดนั้นเนี่ยจะมีมูลค่าเกือบ700ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับว้าวมโหฬาร เยอะมากนะครับ ก็มาดูครับข้อเท็จจริงนะครับไปทีละข้อเลยนะฮะข้อที่1ฮะ 10,000 BTC ในตอนนั้นมีค่าเท่ากับ41ดอลลาร์เท่านั้นครับ นะก็ตอนนั้นเนี่ยข้อมูล Bitcoin หาดูได้ยากครับแต่ว่า เขาบอกว่าจากบอร์ด Bitcoin Talk เนี่ยทำให้เรารู้ว่า Bitcoin จำนวน 10,000 BTC ตอนนั้นเนี่ยมีมูลค่าก็ประมาณ 41 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะฮะซึ่งทำให้ 1 BTC ในตอนนั้นมีค่าประมาณ 0.004 ดอลลาร์เห็นไหมฮะมันเคยราคา ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก่อนฉะนั้นตอนนี้เหรียญไหนก็ตามที่ราคาต่ำๆอยู่ก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งในตอนนั้นนะฮะก็มีผู้ใช้รายหนึ่งครับนามว่า Ender X นะฮะบอกว่าหมื่นบิตคอยน์เนี่ยนะฮะมีค่าน้อยมากนะแล้วก็พิมพ์ทิ้งท้ายไว้ว่าโชคดีที่ได้พิซซ่าฟรีโอ้โหถึงวันนี้สิฮะผ่านมา12ปีนะฮะ ข้อที่2ครับนายฮันเยสนะฮะต้องรอ4วันนะถึงจะได้พิซซ่านะครับ ก็ต้องบอกว่าแน่นอนว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าซาโตชิฮะที่รอบิตคอยน์มาเกือบ11เดือนนะฮะเพื่อกำหนดราคานะแต่สำหรับนายฮาเยสเนี่ยเขาต้องรอถึง4วันนะฮะถึงจะมีคนยอมรับข้อเสนอแล้วก็มีพิซซ่ามาส่งถึงบ้านเขานะครับ นายฮาเยสนะก็เลยโพสต์ครั้งแรกบนฟอรัมนะฮะของ bitcoin.org นะครับในวันอังคารที่18พฤษภาคมนะฮะโดยเขาเขียนว่า ผมจะจ่าย 10,000 บิตคอยน์สำหรับพิซซ่า 2-3 ถาดอาจจะ2อันใหญ่เพื่อจะได้มีแบ่งไว้สำหรับวันถัดไปผมชอบทิ้งพิซซ่าไว้กินทีหลังหากมีคนสนใจโปรดแจ้งให้ผมทราบแล้วเราจะทำข้อตกลงกัน ถึงอย่างนั้นนะฮะเขาก็ไม่ได้รับพิซซ่านะจนถึงวันเสาร์ครับในวันศุกร์นะฮะผู้ใช้นามว่า Bitcoin FX นะครับถามเขาว่าหิวไหมหลังจากนั้นเนี่ยนาย Hayes ก็ตอบกลับว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งน่าสนใจมากถ้าผมสามารถพูดได้ว่าผมซื้อพิซซ่าด้วย Bitcoin นะครับ ก็จากนั้นนายเจอคอสนะได้รับข้อเสนอครับแล้วก็จะส่งพิซซ่าให้ในวันถัดไปนะครับโดยทำธุรกรรมเวลาประมาณบ่ายโมงนะฮะตามที่บันทึกโดย Bitcoin Talk นะครับ น่าสนใจมากนะมาดูข้อ3ครับนายฮันเยสครับได้ซื้อพิซซ่ามากกว่า2ร้านนะครับ เขาไม่ได้ซื้อเพียง2ถาดเท่านั้นนะเขายังได้เพิ่มโพสต์ใหม่อีกนะครับว่า ผมเนี่ยจะซื้อพิซซ่า2ถาดด้วย 10,000 BTC ตอนไหนก็ได้ตราบใดที่ผมยังมีเงินอยู่นะปกติผมมีเหลือเฟือ เขาเขียนเมื่อวันที่12มิถุนายนนะฮะหากใครสนใจโปรดแจ้งให้เราทราบโอ้แปลว่าเขาพยายามจะซื้ออีกนะครับ ก็มีข่าวลือว่ามีการแลกเปลี่ยนพิซซ่าอีกมากมายครับและข้อเสนอของเขาก็ได้ปิดลงในเดือนสิงหาคมครับ <laughs> เขากล่าวว่าผมไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้จะได้รับความนิยมมากขนาดนี้แต่ผมไม่สามารถทำมันต่อไปได้จริงๆเนื่องจากผมไม่สามารถผลิตเหรียญหลายพันเหรียญต่อวันได้อีกต่อไป แล้วก็เขาก็ได้เขียนต่ออีกว่าขอบคุณทุกคนที่ซื้อพิซซ่าให้ผมแต่ตอนนี้ผมหยุดทำแล้วนะครับโอ้โหแปลว่านายฮาเยสเนี่ยเสียเหรียญบิตคอยน์ไปเยอะมากนะฮะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่กลับไปซื้อพิซซ่าด้วยบิตคอยน์อีกแล้วนะฮะในปี 2018 ครับนายลัสโซนะกลายเป็นบุคคลแรกที่ซื้อพิซซ่าผ่าน Lightning Network ครับและเขาจ่ายเพียง 0.00649 บิตคอยน์นะฮะในตอนนั้นนะครับ แหม่นี่หลายรอบเลยนะเนี่ยคนนี้ไม่รู้เก็บไปเท่าไหร่ตอนนี้นะครับข้อ4ฮะนายเจอคอสนะครับ ได้ขายบิตคอยน์ของเขาเป็นที่สุดครับ ในขณะที่วัน Bitcoin Pizza Day เนี่ยกำลังได้รับความสนใจฮะนายเจเรมี่นะหรือว่าเจอคอสนะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์ Bitcoin Who's Who นะครับในปี 2015 ครับ ซึ่งเป็นเวลา 5 ปีหลังจากที่เขาเนี่ยขายพิซซ่าให้กับนายลัสโรนะครับ เขาบอกว่าเขาได้ขาย 10,000 BTC ไปด้วยมูลค่า 400 ดอลลาร์ครับในช่วงที่มันกำลังพุ่งอย่างรวดเร็วครับ และเขาได้บอกว่าโดยธรรมชาติแล้วคนถือเหรียญไว้เพื่อที่จะรวย แต่มีเพียงไม่กี่คนที่จะรวยมาก แต่พวกเขาคงไม่สมหวังถ้าบิตคอยน์ไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ และเขารู้สึกว่า Bitcoin ต้องพัฒนามากกว่านี้เพื่อให้ใกล้เคียงกับ PayPal หรือ Stripe นะครับ โอ้โห เสียดายมาก มีเป็นหมื่น Bitcoin แล้วขายไปได้แค่400 เหรียญ แม่ ข้อที่ 5 นะฮะ Bitcoin Pizza Day นะฮะ ไม่ได้ฉลองกันมากในตอนแรกนะครับ ต้องบอกว่า Bitcoin Pizza Day เนี่ยนะครับ กว่าจะมาเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายอย่างในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่ามันมีบันทึกเกี่ยวกับงานเฉลิมฉลองในอดีตนะฮะก่อนปี 2014 ครับว่า ตอนนั้นเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนะแต่ก็ไม่น่าแปลกครับ เพราะว่าช่วงปี 2013 เนี่ยผู้คนเนี่ยสนใจบิตคอยน์กันน้อยลงนะครับ แต่ปรากฏว่าเรื่องราวของนายไฮเยสครับได้รับความนิยมใน จากบทความของ New York Times นะฮะแล้วก็ต่อมาในปี 2014 ครับก็มีบล็อกแล้วก็ทวีตจาก Bitcoin นะครับอย่างไรก็ตามครับในโพสต์ของ Wall Street Journal ครับได้บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ตำหนิผู้ที่มอง Bitcoin ในการเก็งกำไรมากกว่าใช้ในการชำระเงินนะครับข้อที่ 6 ครับ Bitcoin Pizza Day ไม่ใช่วันเทศกาล Bitcoin วันแรกครับอ้าวมีวันอื่นด้วยนะฮะ ผู้ใช้ Bitcoin ต่างก็ต้องการที่จะสร้างสิ่งที่ระลึกถึงการหายตัวไปของซาโตชิ นากาโมโตะครับผู้สร้าง Bitcoin ครับโดยจะประกาศวันที่ 28 เมษายน 2011 นะครับว่าเป็นวัน Satoshi Disappear Day นะครับก็คือวันที่ซาโตชิหายตัวไปนั่นเองนะครับผมแม้ว่า Bitcoin Pizza Day ครับจะเกิดก่อนเพียงเล็กน้อยแต่ก็ใช้เวลาเนี่ยนานนะกว่าจะเป็นที่รู้จักครับและเป็นที่นิยมนะครับข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายครับเรายังสามารถเห็นภาพพิซซ่าที่ซื้อด้วยราคา 10,000 BTC อยู่นะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าพิซซ่าราคาหลายล้านดอลลาร์หน้าตาเป็นยังไงฮะไม่ต้องสงสัยต่อไปฮะดูกันเลยนี่เอาภาพมาฝากให้ดูนะครับ ก็ต้องขอบคุณนายฮาเยสนะครับที่เขาชอบในการถ่ายภาพนะทำให้เราเนี่ย ได้เห็นว่าพิซซ่าราคาหลายล้านดอลลาร์เนี่ยเป็นยังไงฮะตอนที่พวกเขากินกันในปี 2010 นั่นเองนะครับก็ นี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันครับนะเราจะได้รู้จัก วัน Bitcoin Pizza Day มากขึ้นเราจะได้ไม่งงว่าทำไมเขามีการนะทั้ง CC หรือว่าทาง Bitkub เองก็มีการแบบทำพิซซ่านะออกมานะมาแจกจ่ายกันด้วยนะครับแล้วก็จะได้รู้ถึงที่มาของเรื่องเล่าเรื่องนี้ด้วยนะว่ามีการเนี่ยซื้อขายบิตคอยน์จริงนะในตอนนั้นแล้วก็แพงมากๆด้วยถ้าเทียบเป็นวันนี้นะแต่วันนั้นนี่คือแบบมันไร้ค่ามากอะ่ะเห็นไหมครับว่าเวลามันเปลี่ยนไปแล้วทุกอย่างมันก็เปลี่ยนจริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้แล้วเห็นราคาเหรียญบางเหรียญมันก็ยังน้อยมากเนี่ยอย่าเพิ่งไปแบบโอ้ยมันไม่ขึ้นหรอก นะผมเห็นบางคนน้ำมือใหม่เข้ามานะฮะผมกะว่าเข้ามาสัปดาห์เดียวจะรวยเลยมั้งนะฮะใจร้อนเกินไปนะครับ เขามองกันเป็นหลายๆเดือนหรือเป็นปีๆนะครับ Cryptocurrency เนี่ยมันจะมีมูลค่านะเมื่อผู้คนเนี่ยถือครองเอาไว้นะครับถือครองเอาไว้นะไม่ใช่เอาแต่จะมาเก็งกำไรซื้อขายกันอย่างเดียวไม่ใช่นะครับต้องถือครองเอาไว้ฮะมันถึงจะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งคนถือมากเท่าไหร่นะครับยิ่งมีมูลค่ามากเท่านั้นนะครับก็ หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็ทำให้หลายคนได้รู้จักวันนี้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รู้จัก Bitcoin มากขึ้นด้วยนะยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะ support ช่องนี้นะครับอย่างเป็นทางการคุณสามารถกดปุ่มจอยได้เลยครับปุ่มจอยจะอยู่ใต้คลิปทุกคลิปในช่องนี้เลยครับแล้วก็ที่หน้าแรกของช่องด้วยนะครับสามารถ support เรานะเป็น member ฮะเปย์รายเดือนฮะจะเป็น member แบบเป็นแฟน big fan super exclusive fan นะเลือกได้เลยครับสิทธิประโยชน์แตกต่างกันออกไปนะครับกดปุ่มจอยเลย หรือว่าถ้าเกิดอยากจะให้ง่ายๆแบบสะดวกสะดวกเป็นเงินบาทนะครับก็สามารถเติมค่าชานมให้ผมได้ผมชอบดื่มชานมเติมพลังให้ตัวเองนะครับโอนมาได้เลยฮะผ่านทาง True Money Wallet แล้วก็ KBank นะครับง่ายๆครับเท่าไหร่ก็ได้หรือถ้าอยากจะโอนเป็น USDT กับ BUSD สามารถเลื่อนลงไปใต้คลิปนะครับจะมี wallet address อยู่นะครับก็ copy แล้วก็โอนมาได้เลยนะครับผมคุณติดตามทุกคลิปได้เลยนะฮะแบบไม่พลาดเลยแม้แต่คลิปเดียวในการกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตมาเนี่ยคุณจะได้เห็นก่อนใครได้ดูก่อนใครอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ